สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันพุธสีเขียวสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ แนวทางช่อง vip tammada ก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะสำหรับหุ้นนิเคอิจะมีวันละสองรอบนะครับ รอบเช้าเก้าโมงครึ่งนะครับ รอบบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะ อ่า ก็จะมีเฉพาะวัน จันทร์ถึงศุกร์ว่างั้นเถอะสำหรับรอบเช้าเก้าโมงเช้าออกไปแล้วนะครับ ออกเก้าแปดหกแปดนะครับ เอ้ยแปดเก้าหกแปดนะครับ อืม แปดเก้าหกแปดให้แปดเก้าศูนย์นะครับ มาหมดเลยนะครับ เด้งเด้งเลยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีเช้านี้นะครับ ขอให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะ อ่า อะไรที่มันเป็นภัยเป็นโทษก็ขออย่าให้มาก้ำกายชีวิตเราเลยนะครับ ขอขอให้รับแต่สิ่งดีๆนะครับ สาธุนะครับ สาธุ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินแสน มีเงินล้าน มีบ้าน มีรถ มีลูก มีหลาน มีเหลนนะครับ มีอายุยืนยาวจึงจนกระทั่งได้ เห็นหน้าเหลนหน้าโหลนนะครับ ประมาณนี้นะ พอไม่เกินไปเลย <laughs> เกินไปไหม บางคนก็ไม่อยากจะอยู่นะ บนโลกนี้ <laughs> บางคนก็อยากอยู่นานๆยาวๆ อยู่นานอยู่ได้นะครับ แต่อยู่แบบสุขภาพแข็งแรงนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ติดเตียงนะ <laughs> ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ เออเฮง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 นะครับ อายุยืนยาวนะครับ อ้าวเราก็มาชมเลยนะ เออมาชมเลย ชมรอบ นี่คืออีบ่ายนะครับ ห้าหกเจ็ดนะครับ เน้นที่ห้ากับเจ็ดนะ เน้นที่ห้ากับเจ็ด เจ็ดอะไรคะนี่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดอืมเจ็ดห้าห้าเจ็ดมันกินตับกันไม่เอา เจ็ด เจ็ดศูนย์อืม เอาลองด้วยไหมล่ะ เจ็ดเก้าอืมประมาณนี้นะ ห้าล่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้าห้าสามสามห้าห้าสี่สี่ห้า ห้าสี่สี่ห้าห้าเก้าแล้วกันห้าห้าเก้านะครับ ส่วนหกคือตัวกันนะ กันนะครับ ถ้าจะรูดนะ ใจก็ชอบหกเหมือนกัน ใจก็ชอบหกเหมือนกันนะ รูด ขอห้ากับเจ็ดก็แล้วกันนะครับห้ากับเจ็ดรูดบนรูดล่างนะตามนี้นะครับอืมตามนี้เลยตามนี้เลยนิเคอิบ่ายนะครับจดไป capture หน้าจอไปนะครับจดทันจดไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะพบกันใหม่นิเคอิเช้าพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ โอ้สะใจนะออกบนออกล่างเด้งๆอย่างเมื่อเช้านี้เนาะอืมก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ